อุ้ย ลืมไป อันนี้เอาออกอากาศไม่ได้ อืม โอ้ย สดชื่น สิ่งใด ทดแทนความเจ็บที่มาจากปลายนิ้วมือ สวัสดีครับ อยู่กับผมโบลุ Challenger คือจริงๆเนี่ยเราก็จะทำคลิปรีวิวเจ้าเอ่อ Eotech นะครับผมอ่าตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็อย่างที่เห็นตามสภาพนะครับก็อย่างว่านะเนาะเบียร์เย็นๆอากาศอย่างนี้นะครับผมเป็นใครก็เป็นใครก็ก็เพลินครับผมเพลินเพลินจนแบบว่าไม่ได้เป็นอันอันถ่ายคลิปแล้วสักพักหนึ่งหลับยาวจ้านะครับผมน็อกไปเลยครับแล้วด้วยบรรยากาศแบบนี้แบบ มันก็น่านอนด้วยเนาะด้วยความที่แบบเออมันก็ขี้เกียจด้วยแหละก็เลยแบบช่างแม่งเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ศึกษาแบบละเอียดมากก็คือได้มาปุ๊บก็แกะสดทันทีเลยนะครับผม unbox สดกันทันที Holo Eotech นะครับผมเป็นงานแท้ๆเลยนะนะนี่เป็นยังไงครับเป็นไงล่ะอยากได้กันละสิงานแท้นะครับผมอ่ะมาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับผมเปิดปุ๊บนี่เราต้องเปิดก่อนมันยังมีแบบนิดนึงนะอ่านี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบ cer อะไรของเขาเนี่ยแหละครับผมอ่าก็จะเป็นใบเขานะเขาจะมีให้หมดสามใบนะมีใบทรงใบ cer อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นคู่มือการใช้งานของเขานะครับผมอ่ามีสองด้านนะอ่าก็อ่านกันไปแต่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้อ่านนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นใบของเขานะครับอ่าใบทรงใบ cer อะไรของเขาเนี่ยมีให้มาทั้งหมดอยู่สองวงสองใบนะครับนี่ครับผมอ่าเดี๋ยวขอดมหน่อย กระดาษจากอเมริกา เดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่านะครับผมเปิดโฟมออกมาปั๊บมันก็จะมีนี่ครับผมนี่ครับเป็น holo นะครับอ่ะแต่คนสงสัยนะครับผมว่าเอ้ยทำไม holo ตัวนี้มันเขียนว่า โอ พี OPMOD นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเดี๋ยวเอาตัวเขาออกมาเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเอ่อเจ้า Holo Eotech นะครับผมแต่ว่าเออมันเป็นของทางอ่า Optic Planet สั่งให้ Eotech เนี่ยผลิตนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะฮะเจ้า Holo ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมจะบอกว่าเออทางของ Optic Planet เนี่ยเป็นคนสั่งให้เจ้า Eotech เนี่ยผลิตให้นะครับผมแต่เขาเขียนว่าเป็น Limited Edition ด้วยแสดงว่าก็หายากนิดนึงเนาะ <laughs> ก็พอดีครับผมเสร็จโจรนะซึ่งก็เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น dot ที่ใส่กับปืนจริงเลยนะปืนจริงเลยนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะซึ่งเจ้า Holo ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น EXPS2 นะครับผมถ้า เอส สาม เนี่ยก็จะมีปรับแบบเปลี่ยนสีได้แต่อันนี้มันเป็น เอส สอง นะครับก็จะมีแค่ ปรับไฟอะไรพวกนี้นิดหน่อยนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่านี่ฮะแสงแสงแสงไปไหนอ่านี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับผมเป็นยังไงฮะอ่า ล็อกนะฮะเอามือสั่นๆเป้าก็ยังล็อกอยู่ที่ตาผมอยู่เลยนะเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับผมนี่ขนาดเอามือสั่นให้ดูเลยนะ ความนิ่งของมันนะครับผมคือแบบว่า ไร้ที่ตินะครับนี่ฮะอ่า คือเอาเอาเนี่ยมาเล็งอยู่ที่ตาผมใช่ไหม นะครับผมเล็งอยู่ที่ตานะไปไหนแล้วแล้วคือมันก็ยังแบบคือมันยังนิ่งอ่ะคือนิ่งได้แบบเนี่ยเห็นไหมฮะคือนิ่งแบบสุดๆนะครับผมไม่มีโยกไม่มีส่ายไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอ่าศาสตราวุธที่ดีนะครับผมใครที่เล่นแบบ Airsoft ก็บวกกับถ้ามีศาสตราวุธชิ้นนี้ไปติดนะครับผมก็ถือว่าเป็น ปืนที่โคตรแม่ง OP ชิบหายเลยนะครับผมเพราะว่าผมเคยเจอนะผมไปที่สปีดเมลไปทดสอบสนามที่สปีดเมลเคยโดนเจ้าตัวนี้เนี่ยยิงมาแล้วนะครับรอบนึงคือแบบว่าโอ้โหแบบเฮ้ยมันเล็งแล้วมันยิงคมขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเลยแบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ผมบอกทางร้านไฟไฟผมจัดหามาให้หน่อยนะครับผมทางร้านไฟไฟก็ได้จัดหามาให้ผมเป็นอย่างดีนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า holo แท้ตัวนี้เนี่ยของผมก็ทางร้านไฟไฟเนี่ยเขาจัดหามาให้นะผมต้องขอบคุณทางร้านไฟไฟด้วยนะครับที่ได้จัดเจ้า holo ปืนจริงนี่มาให้ผมได้ใช้งานนะครับผมแล้วปืนของผมเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการที่จะสังหารผู้เล่นได้อย่างแยบยลและ ก็อะไรว่าแม่งโหด OP แล้วกันเออพูดไม่ถูกเว้ยยังแฮงมืออยู่เมื่อคืน เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะปืนผมนะครับพร้อมใช้งานนะครับอ่าวางไป เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งปุ๊บใส่ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวขออีกอย่างนะครับผมขายของกันนิดนึงนะครับผมเจ้าฐานรองตัวนี้นะครับอ่าเห็นสัญลักษณ์ไหมฮะเจ้าฐานรองตัวนี้นะครับผมก็ได้มาจากเออทางร้านของ War ox นะครับผมอ่าใครสนใจเจ้าฐานรองตัวนี้นะครับสั่งซื้อกันได้ที่ War ox นะครับผมเนี่ยขายของในกันทันทีนะครับผมเราก็มาทำการติดตั้งเจ้า holo ตัวนี้กันเลยนะครับผมซึ่งการติดตั้งนะครับก็เหมือน holo ทั่วไปเนาะพวกพวกแบบคล้ายๆของค่ายสแวมเดียของอะไรพวกนี้นะก็เป็นขากดไวเนาะก็คือเราจะกดปุ่มนี้ปุ๊บ ง้างมันออกมาพอวางเราได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ปิดขาปุ๊บอ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อปรับนะครับผมที่ปรับแบบว่าเออแบบหันซ้ายหันขวาอะไรพวกนี้นะครับปกติทั่วไปของเอ่อ holo ของเขานะครับพอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับอ่าก็จะดูสวยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฐานออกไปปุ๊บเอา magazine ใส่เข้ามาปั๊บนี่เป็นไงฮะก็จะดูแบบเป็นแนว Assault Rifle แบบจู่โจมเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยศาสตราวุธผมก็จะดูเทพขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเอ่อ Airsoft ของผมตัวนี้นะ ก็มีของ Rail อยู่นะครับ ผมก็จะมีเอ่อ grip มือนะครับที่เป็นของ Rail Spec นะครับผมท้ายก็เป็น Rail Spec นะครับผม แล้วก็ holo เป็น Rail Spec อีก ก็อย่างที่บอกครับในอนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวล้างหน้าจะมาแล้วนะครับผม แต่ว่าก่อนโดนล้างหน้าเดี๋ยวผมโดนเจ้า holo ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ล้างหน้าก็คงอาจจะอีกยาวๆนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปทดสอบการยิงกันเลยดีกว่านะครับผมว่าอีกเจ้า holo ตัวเนี้ยมันจะแม่นยำขนาดไหนนะครับ เราต้องมีการเชือดกันให้เห็นนะครับผมไปรับชมกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามยิงแล้วนะครับผมจริงไม่ใช่สนามหรอกเป็นดาดฟ้าบ้านผมเองนะเดี๋ยวผมก็จะติดตั้งกล้อง GoPro ตัวนี้เอาไว้เพราะวันนี้ผมถ่ายคลิปคนเดียวนะครับผมก็จะได้เห็นแบบมุมด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็จะใช้กล้องตัวนี้แหละนะครับผมในการที่จะเอ่อ จับเป้านะครับผมอยู่นู่นในห้องนู้น อ่าเดี๋ยวเห็นไหมอ่ะตั้งไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาอยู่ตรงนู้นนะคือตั้งไว้แล้วนะครับยิงกันในกี่ระยะดีก็ไม่รู้นะอันนี้ก็จะคือจะสตาร์ทก็คือระยะนี้นะครับผมก็จะประมาณ ห้าเมตรระยะนี้ห้าเมตรนะครับผม ถอยมาอีกหน่อยก็คือตรงนี้ก็จะเป็นสักสิบเมตรเนาะอ่าอยู่จากตรงนี้ก็สักสิบเมตรนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะลองยิงดูกันในสองระยะนี้นะครับเพราะบ้านผมมีพื้นที่จำกัดนะครับผมอ่าก็อยากจะลองสักสี่สิบดูเหมือนกันนะครับแต่มันไม่อำนวยนะครับเพราะบ้านผมมีพื้นที่แค่นี้นะอ่าก็เอาตามนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไป รับชมกันนะครับผม ระยะแรกของเรานะครับตรงนู้นนะครับผมมา จัดสักที จัดว่าแจ่มครับผมสวยๆครับ very good ไกลมาหน่อยนะครับผมไกลมาหน่อยเริ่มเลยมา จับปืนให้มันนะครับผมกด safe จัดว่าแจ่มครับผมจัดว่าแจ่มต่อไปนะครับเป็นระยะที่ไกลกว่าหน่อยนะครับผมโหคือตอนนี้ยิงแบบไกลๆนะเป้าก็เล็กๆนะครับผมเอามาลองดู นะครับผมความท้าทายเป็นของ Challenger นะครับมา มีลมด้วยนะ เออโดนสักทีแม่งเอ้ย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่าสำหรับเจ้า Holo ตัวนี้นะครับผมบอกได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแต่ก็ถือว่ายิงในระยะเนี้ยระยะที่ไกลหน่อยเนี่ยก็มีพลาดบ้างนะครับผมมีอยู่แหละนะครับแต่ก็ด้วยความที่ว่าอาการคนเมาเนาะยังอันนี้พูดตรงๆนะยังไม่หายแห้งเลยครับแต่ยิงได้ขนาดนี้ก็ถือว่า dot เขามีประสิทธิภาพนะครับผมอันนี้ต้องโทษออกตัวเลยว่าต้องโทษคนยิงนะครับผมคนยิงแม่ง noob อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าใครสนใจเจ้า Holo Rail Spec ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อที่ได้ร้าน Firefly ได้เลยนะครับผมอ่าแต่ว่าการที่จะจะซื้อเจ้า Holo ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่าต้องใช้ระยะเวลาสามเดือนนะครับไม่ใช่เออรอใบอนุญาตเลยนะนะเปล่าหรอกคือรอของมันลงเรืออะไรอย่างงี้นะเพราะว่ามันเป็นของปืนจริงเนาะอาจจะต้องแบบ รอนานนิดหน่อยนะครับผมแต่ได้ของชัวร์นะครับผมอ่าก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับเจ้า Holo Rail Spec ก็คือเป็นของ Eotech นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับอ่าก็ได้เวลาไป จัดต่อซะหน่อยแล้วนะฮะหน้ากำลังแดงๆเลย <laughs>